สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามคุณครูพี่เจี๊ยบ ก็ ขอนำเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ภาษาไทยนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบแปดนะคะ เรื่องภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นนะคะเรายังคงอยู่ในเรื่องนี้นะคะเป็นคลิปที่สี่หลังจากที่เราเรียนคลิปที่หนึ่ง สอง สามไปแล้วนะ ว่าภาษาไทยมาตรฐานเป็นภาษาอะไรรบกวนนิดหนึ่งว่าภาษาไทยมาตรฐานก็คือภาษากลางที่เราใช้พูดสื่อสารกันในชีวิตประจำวันในการเรียนการสอนในการติดต่อหน่วยงานราชการนะเราใช้ภาษาไทยมาตรฐานให้เป็นแบบแผนนะ ส่วนภาษาถิ่นเนี่ยเราจะใช้พูดกันในกลุ่มหมู่คณะเป็นภาษาที่ใช้ในพื้นเมืองแต่ละท้องถิ่นนะคะเพื่อดำรงเอกลักษณ์ของภาษาแต่ละภาษานะลูกนะเอาล่ะเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของคลิป อี พี สี่ กัน จุดประสงค์การเรียนรู้สู่ตัวชี้วัดบอกว่าเข้าใจและอธิบายความหมายของคำในภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นจัดหมวดหมู่คำภาษาไทยมาตรฐานและคำภาษาถิ่นตามหัวข้อได้เห็นคุณค่าของการใช้ภาษาถิ่นนี่คือจุดประสงค์ในคลิป อี พี สี่ นะคะ สาระสำคัญบอกว่า ภาษาถิ่นที่อยู่รอบตัวเราที่ใช้ในชีวิตประจำวันทำให้เราเข้าใจและสื่อสารกับคนอื่นได้นะคะอันนี้ก็คือ สาระสำคัญนะคะเอาละต่อไป อ่าบทร้อยกรองชวนรู้ คุณครูจะนำเด็กๆมา ฟังบทร้อยกรองชวนรู้กันแล้วเรามาสังเกตพยัญชนะตัวสีแดงนะพยัญชนะตัวสีแดงเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรในคลิปนี้นะคะคุณครูจะให้ฟังหนึ่งรอบนะ มะละกอกรอบชอบทำส้มตำ อร่อยทุกคำนำด้วยผักสด ผักทั่วทุกถิ่นมีกินไม่หมดมะเขือเทศสดตำลึงฟักทอง ขมิ้นเป็นยาทาแผลผุพองหนึ่งไม่มีสองสมุนไพรไทยอันนี้พูดแต่งนะจุรีพรมุนีโมไน เออบทร้อยกรองนี้มีความสำคัญอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูสไลด์ต่อไป สนทนาตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อความจากบทร้อยกรองเป็นภาษาอะไรอ่ะเด็กๆว่าเป็นภาษาถิ่นหรือภาษากลางข้อความจากบทร้อยกรองเป็นภาษาอะไรคะลูกภาษากลางหรือภาษาถิ่นคะ
ภาษากลางค่ะ
อ่า
ภาษากลางครับ
ภาษากลางหรือภาษาไทยมาตรฐานนะคะอ้าวคำที่ขีดเส้นใต้เมื่อกี้ที่มีคำว่ามะละกออะไรลูกจำได้คะ อ่ามีคำไหนบ้างที่นักเรียนไม่เข้าใจ มีคำไหนบ้างคะ มีคำไหนบ้างคะที่นักเรียนไม่เข้าใจมีไหมคะอ่ามะละกอเข้าใจไหมลูก อร่อยมะเขือเทศส้มตำตำลึงฟักทองเด็กเข้าใจไหมคะอ่าถ้าลูกเข้าใจลูกก็บอกว่าเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจเด็กๆคิดว่ามีคำไหนที่ไม่เข้าใจมีไหมคะ
เข้าใจครับ
อ่าเข้าใจแสดงว่าไม่มีนะลูกนะ ต่อไปคำที่ขีดเส้นใต้ภาษาไทยมาตรฐานกับภาษาถิ่นของนักเรียนชื่อเหมือนกันหรือไม่ อ่าเมื่อกี้ที่เราคำที่ขีดเส้นใต้เป็นภาษาไทยมาตรฐาน ทีนี้ก็ถามว่ามีชื่อเหมือนกันหรือไม่คะกับภาษาถิ่น
ไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกันครับ
อ่าไม่เหมือนกัน เก่งมากแสดงว่าเด็กๆตั้งใจฟังครูพี่เจี๊ยบเนาะ คำว่ามะละกอภาษาถิ่นของนักเรียนเรียกว่าอะไรนักเรียนเป็นคนใต้
โอ้ครับโอ้
รอกอ
ภาษาถิ่น
รอกอ
อ่าลอกอนะคะลอกอเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเฟรมต่อไป คำว่าส้มตำภาษาถิ่นของนักเรียนเรียกว่าอะไรคะ ถ้านักเรียนจะไปซื้อส้มตำนักเรียนก็จะไปบอกแม่ค้าว่าซื้ออะไรเลยลูก เรียกว่าอะไรคะส้มตำบ้านเรา ก็เรียกส้มตำอ่ะนะนะเด็กๆเรียกว่าส้มตำ นะคะเรียกว่าส้มตำไม่ได้เรียกว่าบักกุ่งอะไรเลยนะไม่ได้เรียกว่าตำบักกุ่งนะอ่ะต่อไป คำว่าอร่อยภาษาถิ่นของนักเรียนเรียกว่าอะไรคะลูก
ร้อยค่ะ
ร้อยร้อย
อ่า เราอยู่ภาคใต้ใช่ไหมคะจังหวัดสงขลา
ร้อยกับร้อยร้อย
อ่าร้อยโอเคต่อไปมะเขือเทศล่ะลูกเรียกว่าอะไรบ้านเรา
ร้อยร้อย
มะเขือเทศ
<laughs> มะเขือเทศนั่นเองลูกไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะตำลึงก็เรียกว่า
ตำลึง
ตำลึงเลยเอาฟักทองเรียกว่าอะไรฟักทอง ภาษาใต้
น้ำเต้าค่ะ น้ำ
ไม่ใช่
ครับ
คิดใหม่อะไรคะน้ำอะไรน้ำอะไร
น้ำเต้า
อ่าน้ำเต้าขมิ้นล่ะลูกขมิ้น
คีมิน
ขมิ้นคำว่าสอง
คีมิน คีมิน
คำว่าสองภาษาถิ่นเราก็เรียกว่าอะไรเลยคะ
สอง ทู
สองเลยเห็นไหมคะโอเคนะอ่ะเฟรมต่อไปเด็กๆดูเฟรมต่อไปเลยเนาะ เฟรมต่อไปอ่ะเรามาสนุกกับคำถามกันคำว่ามะละกอภาษาถิ่นเรียกกันว่าอย่างไร มะละกอเป็นภาษาถิ่นใต้เรียกว่าอะไรคะลูก
ลอ
ลอกอ ถิ่นเหนือเรียกว่า
อืม
ได้ไหมคะอ่ามะละกอถิ่นเหนือเรียกว่าบะหวยเต็ก บะหวยเต็ก ภาษาเหนือจะขึ้นต้นด้วยคำว่าบะ ถ้าเป็นภาคอีสานจะขึ้นต้นด้วยคำว่าบักเป็นนะอีสานก็คือบักอะไรลูก
อืม
บักอุ่งนะโอเคเอาดูเฟรมต่อไปกันนะเด็กๆนะ คำว่าฝรั่งฝรั่งเป็นผลไม้อ่ะเรียกกันอย่างไรถิ่นใต้เรียกว่า
ฝรั่ง ชมพู่ค่ะ
เรียกว่า ชมพู่หรือชมพู่ชมพูชมพูอ่ะถิ่นเหนือ บะ
ลาหมูค่ะ
บะแก้วถิ่นอีสาน บักบักอะไรลูก บักสีดาถิ่นอีสานบักสีดานะอ่าโอเคต่อไป ต่อไปนะเรามาดูเฟรมต่อไปนะเด็กๆจำว่าถิ่นเหนือพืชผักผลไม้ขึ้นต้นด้วยว่าบะอีสานขึ้นต้นด้วยว่าบักนะคะอ่ะต่อไป อ่าโกหกโกหกภาษาใต้เรียกว่าอะไรคะโกหก
ขี่ฮอกขี่ฮอก
ขี่ฮอกขี่ฮอกอ่า
ขี่ฮอก
อ่ะถิ่นเหนือถิ่นเหนือเรียกว่า
ขี้จุ
ขี้จุเก่งมากอีสานขี้อะไรลูก
ขี้กัว
ขี้ตัวเก่งมากเลยอ่ะต่อไปนะต่อไป คิดถึง ถิ่นใต้เรียกว่า ถึงเลยนะคะอ่ะถิ่นเหนือ
ถึง
คิดจุดเติงหาจุดเติงหาอ่ะถิ่นอีสานคึดทอดคึดทอดหลายนะคะอ่ะต่อไปอ่ะผู้หญิง ถิ่นใต้เรียกว่า
สาว
หญิงอ่ะลูกไม่ใช่สาวหญิงถิ่นเหนือ แม่ยิงถิ่นอีสาน แม่ยิ่งอ่าเห็นไหมลูกแปลว่าผู้หญิงนะคะต่อไป ผู้ชายถิ่นใต้ก็เรียกว่า
ชาย
ชายถิ่นเหนือ
ชา ย
พ่อใจ พ่อใจถิ่นอีสานพ่อสร้าง อ่านี่คือคำว่าผู้ชายนะ ต่อไป คุณพ่อเอาภาษาใต้เรียกว่าอะไรลูก
พอ
อ่าก็คุณพ่อนั่นแหละพอพอพอถิ่นเหนือเรียกว่าอะไรลูก
ป้อ
จำได้ไหม พอถิ่นเหนือถิ่นอีสานเรียกว่า
เก้า
อีพอหรืออีปอ อีพอหรืออีป้อ นะคะนี่คือคำว่าพ่อนะ ต่อไป คุณแม่ ถิ่นใต้เรียกว่า
แม่
แม่อ่าถิ่นเหนือ
แม่
อีแม่
แม
อีแม่ถิ่นอีสานอีแม่อ่านี่ลูกอีแม่อีแม่นะคะคล้ายๆกันเหนืออีสานนะต่อไป
่ แม่
รองเท้าภาษาใต้เรียกว่าอะไรลูก
เกือก
เพื่อ
เกือกภาษาเหนือเรียกว่า
เกือก
เกือกเหมือนกันนะเนี่ยใต้กับเหนือเหมือนกันนะแต่อีสานเรียกว่า จำได้ไหมคะอีสานเรียกว่า
เปิบเปิบ
เกิบเกิบนะคะ นะคะต่อไป กลางวันอ่าตอนนี้เป็นกลางวันอยู่นะ ภาษาใต้เรียกว่าอะไร ก็กลางวันเลยลูกนะคะ
กลางวัน
อ่าถิ่นเหนือเรียกว่าเมื่อวัน
วัน
เมื่อวันเนี่ยตอนนี้เมื่อวันถ้าอีสานบ้านเราเรียกว่าเอ้ยอีสานบ้านเราอีสานเรียกว่ามื้อเวนกลาง เวนนะคะเขาเรียกว่ากลางวันเนาะต่อไป กลางคืน ทางใต้เราก็เรียกว่า
กลางคืน
อ่ากลางคืนเลยถิ่นเหนือเรียกว่าเมื่อคืน
กลางคืน
อีสานเรียกว่ามื้อคืนหรือกลางคืนนะคะนี่คือคำว่ากลางคืนนะ ต่อไปกลับบ้าน ภาคใต้เราเรียกว่าอะไรคะ
ล็อกบาน
ว่าปาน
บ้านอ่าลงบ้าน ถิ่นเหนือเรียกว่า
บิ๊กบ้าน
ปิ๊กบ้านอ่าปิ๊กแปลว่ากลับอีสาน
สี่เก้า
เมื่อบ้าน
เมือบ้านนะคะ
เรื่องบ้าน
ความแตกต่างนะต่อไป ทำอะไร ภาคใต้เรียกว่า
ทำไร
ทำไร
ทำไรอ่าทำไรถิ่นเหนือ ถิ่นเหนือ
และหยัง
อ่ายะหยางยะแปลว่าทำหยางแปลว่าอะไรนะถิ่นอีสาน
ยะหยัง
เฮ็ดหยางอ่าเฮ็ดแปลว่าทำนะคะนี่คือทำอะไรนะ ต่อไปพรุ่งนี้ ถิ่นใต้คือ
ตอชา
อ่า
ปสาม
เปล่า ถ้าถิ่นเหนือ วันพุธวันพุธอ่าถ้าอีสาน มื้ออื่นแปลว่าพรุ่งนี้แต่ถ้ามื้อนี้ก็คือวันนี้ของภาคอีสานนะ ต่อไปคำว่า เรียก ถิ่นใต้ใช้คำว่า เยือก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  เยือกนะคะอ่าก็แปลว่าเรียกถิ่นเหนือ ท้องถิ่นอีสาน เอิ้นแปลว่าเรียกแต่ว่าเราไม่ค่อยนิยมใช้นะลูกนะอีภาษาถิ่นอีสานเหนือ หน่อยหัวสิงไคหัวสิงไคนะคะ ต่อไป วิ่ง บ้านเราเรียกอะไรลูกวิ่ง
วิ่ง
ไม่ใช่วิ่งลูกแลน
และ
นะคะอ่าถิ่นเหนือล่นอีสาน แล่นกับแล่นนะคะเห็นไหมลูกนี่คำขวัญของสุราษฎร์ธานีมีความหมายว่าอะไรเนาะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีรู้จักไหมเด็ก
รู้จักค่ะ
ๆอ่ามีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยมีเกาะเป็นร้อยร้อยเกาะเลยให้เราได้ท่องเที่ยวเนี่ยเขาบอกว่าร้อยเกาะแสดงว่ามีเกาะมากมายมีเงาะรสชาติอร่อยเงาะโรงเรียนมีหอยนางรมตัวโตจากทะเลหอยนางรมไข่สีแดงก็คือไข่เป็ดนะเพราะว่าเป็ดกินหอยนะคะไข่ก็เลยมีสีแดงแหล่งธรรมะมีสวนโมกขพลารามของท่านพุทธทาสมิตรนะคะแล้วก็มีแหล่งวัดต่างๆน่าท่องเที่ยวมากนี่คือคำขวัญจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะอ่าทีนี้เด็กๆถ้าคุณครูมีข้อสังเกตให้เด็กๆดูว่า จังหวัดในภาคอีสานภาคอีสานมีข้อแตกต่างคือ ออกเสียงรอเรือเป็นฮอนกฮูก อีสานกับเหนือนี่คล้ายกันบางคำคือรอเรือเป็นฮอนกฮูกเช่นคำว่า เฮานะคะเราเป็นเฮาเรือนก็คือเฮือนรินก็คือหินนักเรียนก็คือนักเรียน นี่คือลักษณะการสังเกตภาคอีสานนะ ออกเสียงรอเรือเป็นลอลิงเช่นนกพิราบเป็นนกพิราบเห็นไหมลูกแรดเป็นแรดจิ้งหรีดเป็นจิ้งหรีด ต่อไปออกเสียงกระเป็นกะ ก็คือตัดรอเรือออกไปเช่นนกกระทุงเป็น นกกระทุง กระสยางหน้าออกไปเช่นอะไรนกกระเต็นก็เป็นนกเต็นนกกระจาบก็เป็นนกจาบนกกระจิบก็เป็นนกจิบนกกระยางก็เป็นนกยางนี่คือข้อสังเกตภาคอีสานนะคะไม่ใช่ภาคใต้นะเขาบอกว่าข้อสังเกตภาคอีสานนะอ่าต่อไป ทีนี้มีสังเกตว่าคำว่าแมลงออกเสียงเป็นแมงเช่นแมงวันแมงบี้แมงทับ เห็นไหมลูกแมงบี้คือแมลงปอแมงทับก็คือแมลงทับแต่อีสานก็ใช้คำว่าแมงนะคะต่อไปออกเสียงสระเอือเป็นเอียเช่นเสือเป็นเสีย เผือกเป็นเพียกมะเฟืองเป็นมะเฟียงอันนี้ข้อสังเกตของคำภาคอีสานนะชื่อผลไม้เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วว่ามักนำหน้าด้วยบักเช่นบักขามก็คือมะขามบักพร้าวก็คือมะพร้าวบักปรางก็คือมะปรางบักกุ่งก็คือมะละกอ บักนัดสับปะรดบักสีดาฝรั่ง สรุปว่าผลไม้หรือผักภาษาถิ่นอีสานขึ้นต้นด้วยคำว่าบัก อะไรก็ตามที่บักแสดงว่าภาคอีสานแต่ถ้าบออับบักภาคเหนือนะคะนี่เป็นผักเห็นไหมลูกมะเขือบักเขียบักอีคือฟักทองนะให้รู้แค่บางคำนะ ต่อไป อ่าเด็กๆคะเรามาเรียนรู้ประโยคคำภาษาถิ่นกัน อ่ามาดูข้อที่หนึ่ง ข้าวยำแกงเหลืองนี่ร้อยจังวู อ่าเป็นถ้อยคำในภาษาถิ่นใดคะ
ภาษาถิ่นใต้ครับ
ถิ่นไหนคะ อ่าสังเกตได้ว่ามีคำว่าข้าวยำแล้วก็ร้อยแสดงว่าถิ่นใต้ โอเคทีนี้คำว่าร้อยแปลว่าอะไรคะเด็ก
อร่อยครับอร่อยอร่อย
ๆอร่อยอ่าโอเคนะต่อไปเราไปข้อที่สองนะ ตำบักหุงเจ้านี่แซ่บหลายเด้อ เป็นยังไงคะถ้อยคำในภาษาถิ่นใด
ภาษาอีสานครับไม่ใช่ภาษาอีสานนะ
ถิ่นใดคะลูก
อีสาน
อ่าเราสังเกตได้มีคำว่าแซ่บกับตำบักหุ่งนะอีสานแซ่บหลายแปลว่า
อร่อย
อร่อยอย่างไรคะลูก แซ่บอร่อย
อร่อย
หลายอีหลี อร่อยมากนะคะอ่ะเรามาดูข้อที่สามนะ ข้าวซอยที่นี่ลำแต๊แต๊เจ้า
ภาษาเหนือ
ภาคไหนคะ
เหนือ
อ่าเหนือเพราะมีคำว่าลำเจ้าเห็นไหมลูกลำแต๊แปลว่าอะไรลูกลำแปลว่าอะไรภาคเหนือ
อะไร อร่อยมาก
ลำแปลว่าอร่อยแต่ล่ะอร่อยมากนะคะ อ่าต่อไป ถ้าไผไปแอวบ้านเฮาจะพาเพื่อนไปผอดอยสุเทพ อ่าภาคไหนคะ
ภาคอีสานครับ
ภาคเหนือ
อีสาน เหนือ
เพราะอะไรลูกอ่าดอยสุเทพเนี่ยอยู่ทางภาคเหนือ นะคะเด็กๆต้องสังเกตในประโยคด้วยว่าอะไรบ้างที่เป็นคำสำคัญทีนี้ไผไผแปลว่า
ที่ไหน
ใคร
ใคร
ไผแปลว่าใครเป็นคำภาษาเหนือแอลแปลว่าอะไรนะคะลูกแอล เที่ยว
เรื่อง
บ้านเฮาก็คืออะไรคะ
บ้าน บ้านเรา
บ้านเฮาก็คือบ้านเราเพิ่นแปลว่า เขาหอแปลว่า ภู
พ่อ
อ่า ก็ประมาณถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยมาตรฐานถ้าใครมาเที่ยวบ้านเรา เราจะพาเขาไปดู ดอยสุเทพนะคะ ต่อไป เอื้อยกินตำบะกุงกับปิ้งไก่ ภาษาถิ่นไหนเอ่ย
อีสาน
อีสานอ่ะเอื้อยแปลว่า เอื้อยคือ พี่สาวเอื้อยแปลว่าพี่สาวอ้ายแปลว่าพี่ชายนะคะเอาตำบะกุงคืออะไรคะลูก
ตำส้มตำ
ต้มตำปิ้งไก่แปลว่า ไก่ย่าง อ่าปิ้งไก่ภาษาอีสานก็คือแปลว่าไก่ย่างก็คือพี่สาวทำไมคะพี่สาวกินส้มตำกับไก่ย่างนั่นเองเนาะเป็นภาษากลางต่อไป ฉันฉันชอบแลขี้ลมลอยไปมาแม่เรียกไปกินหอกกับยาหนัดหวานอร่อยจากบ้านย่าภาษาถิ่นไหนคะ
ภาษา
ถิ่นใต้
ภาษาใต้
เอาฉันแปลว่า
ฉัน ฉัน
ฉันแลแปลว่า
ดู
ดู ขี้ลมแปลว่า ได้ไหมลูกขี้ลม อ่าเห็นไหมลูกเราไม่รู้อะขนาดเราเป็นคนใต้เรายังไม่รู้ขี้ลมเพราะเราไม่ได้ใช้ภาษาถิ่นเราอยู่บ้าน ก้อนเมฆนะคะเหาะก็คืออะไรคะ หินเหาะเหาะ
เงาะ
เงาะ ยาหนัดก็คือ
รถ
อรสหวานร้อย
หวานอร่อย
หวานอร่อยเห็นไหมคะก็ประมาณว่าฉัน
หวานอร่อย
ชอบดูก้อนเมฆลอยไปมาแล้วก็แม่เรียกไปกินเงาะกับสับปะรดหวานอร่อยนะที่บ้านย่า นี่เป็นภาษากลางต่อไป พ่ออุ้ยกลางจ้องเดินไปกาดเจ้าตาหวานฮอนแต่ พ่ออุ้ยกลางจ้องเดินไปกาดเจ้า
ภาษาเหนือ
อ้าวเป็นถ้อยคำในภาษาถิ่นไหนคะ
เหนือ
อ่าถิ่นเหนือพ่ออุ้ยแปลว่า
พ่อ
ปู่ตาตาปู่พ่ออุ้ยถ้าแม่อุ้ยตากับยายเอ้ยย่ายายภาษาเหนือกลางจ้อง
ถูกครับ
กางร่ม
กลางร่มจ้องแปลว่าร่มนะเอากาดแปลว่า
บางลูก ตลาด
ตลาด
ตลาดตาหวัน
ตะวัน
ดวงอาทิตย์ฮ้อนฮ้อนแปลว่า
ร้อน
ร้อนนะคะ
ร้อน
อ่าก็คือปู่กับตาเนี่ยกางร่มไปตลาดดวงตะวันร้อนมากเลยกางร่มนั่นเองนะต่อไปข้อต่อไป แม่ใหญ่ค่อยตำบักหุ่งได้แซ่บหลายเด้อ ถิ่นไหนคะลูก
อีสาน
อีสานครับ
อ่า อีสาน แม่ใหญ่แปลว่า
ตาย
แม่ใหญ่แปลว่า ยาย
ยา
ค่อยแปลว่า
ฉัน
ค่อยแปลว่าฉันตำบักหุ่งลูก
ตำส้มตำ
ส้มตำ
แซ่บหลาย
อร่อย
อร่อยอย่างไร
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมากเด้อก็คือครับ ถ้าเป็นภาษากลางเราจะแปลว่าอะไร ยายฉัน
ยายฉัน
ทำส้มตำมะละกอ อร่อยมากครับนะคะ ต่อไป แม่เท่า ทำแกงพุงปลาร้อยจังหู้ถิ่นไหนคะลูก
ได้ค่ะ
อ่าถิ่นใต้
ได้
อ่าแม่เท่าแปลว่า
ยาย
ยายแกงพุงปลา แกงพุงปลาก็คือแกงอะไรลูกบ้านเรา
แกงปลา
ไม่ใช่ลูกภาษากลางแกงพุงแกงพุงปลาก็คือแกงไตปลา
ไอปลา แกงไตปลา
ร้อยก็คืออะไรคะ
อร่อย
อร่อย
อร่อยก็เป็นภาษากลางว่ายายทำแกงไตปลาอร่อยมากร้อยจมูอร่อยมากนะ ข้อต่อไปนะ อ่ะ แลกวาพี่บ่าวช้านไปซื้อเกือกที่หลาดกับพ่อเฒ่า ภาษาที่ไหนคะ
ได้ค่ะ
ถิ่นใต้ แลกวา
เมื่อวาน
เมื่อวาน พี่บ่าว
ชาย
พี่ชายฉัน
ฉัน
ชาย
ฉันเกือก
รองเท้า
รองเท้ ลาด
ตลาด
ตลาดพ่อเท่า
ตา
อ่าถ้าเป็นภาษาไทยกลาง ก็คืออะไรคะลูกเมื่อวานพี่ชายฉันไปซื้อรองเท้าที่ตลาดกับตานะคะ ต่อไป บ่แม่น ค่อยบ่ได้เป็นคนเฮ็ด อ่ะภาคไหนคะ
เหนือ
อีสาน
อ่าอีสานอ่ะบอแปลว่า
ไม่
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 บอแม่นก็
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใหญ่
ค่อย
สัน
ฉัน
ฉันเฮ็ด
ทำ
ทำแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยกลางว่า ฉันไม่ใช่ เป็นคนทำนะต่อไป วันนี้ตั๋วมายักการขวายนอ วันนี้ตั๋วมายักการขวายนอเป็นคำภาษาถิ่นใดคะมีคำว่ายะถิ่นไหนลูก ถิ่นไหนคะ ยะยะ ถิ่นไหนคะ อ่าถิ่นเหนือ ตั๋วแปลว่า เธอ ยะการยะแปลว่าทำทำอะไรคะลูก ทำงาน ขวาย แปลว่าสาย นอแปลว่านะ อ่าวันนี้ตั๋วมายักการขวายนอ ก็แปลเป็นภาษากลางว่าวันนี้เธอมาทำงานสายนะ เห็นไหมลูกอ่าต่อไป กระป๋อมกาใหญ่มันแล่นขึ้นเทิงกกไม้แล้วกระป๋อมกาใหญ่มันแล่นขึ้น เทิงกกไม้แล้วอ่าภาคอีสานนะคะกระป๋อมกระป๋อมแปลว่าอะไรลูก ใช่ไหม
กิ้งก่าค่ะ
กา
กิ้ง
เล่นเล่น
ลั่นวิ่ง
อ่าเทิงแปลว่า บนไม้คือต้นไม้ก็แปลเป็นภาษากลางว่ากิ้งก่าวิ่งขึ้นบนต้นไม้นะคะ ต่อไป ใส่ลูกไม่ลบเลินมังใส่ลูกไม่หลบรึนมั่งภาษาถิ่นอะไรคะ
ใต้
ได้ ใส่แปลว่า ใส่ใส่ แปลว่าอะไรลูก
ทำไมคะ
ทำไม ไม่แปลว่า
ไม่
ไม่ หลบเริน
กลับบ้าน
กลับบ้านมั่งก็คือ
มั่ง
บ้าง ก็ถามว่าทำไม ลูกไม่กลับบ้านบ้างนะคะเป็นภาษาไทยกลางนะทำไมลูกไม่กลับบ้านบ้าง นะคะใส่ลูกไม่ลบเลินมั่ง โอเค ทีนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดนะ หนึ่งร้อยสามสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสามถ่ายแคปไว้เลยจ้ะเด็กๆนะ สำหรับคำภาษาถิ่นในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบแปดนะก็จบในเรื่องของคำภาษาถิ่นนะคะเด็กๆอ่า เราก็ได้รับความรู้ในเรื่องของภาษาถิ่นไปบ้างนะคะเด็กๆต้องศึกษาเองจาก หนังสือหรือว่า Google นะคะเพื่อที่จะมีความรู้เพิ่มเติมนะคุณครูก็ให้เด็กๆได้ศึกษาไปทั้งหมดสี่คลิปนะคะ